ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล
นวนิยายชุด เพียงรัก เรื่อง ฤดีคีริน เพียงรักนี้มีเรา ประพันธ์โดย ทิพย์ทิวา บทที่หก แม่ค้ามือใหม่ เสียงเอะอะดังอยู่ข้างบ้าน ขณะที่เพียงฤดีกำลังทำอาหารเช้า เธอเดินออกไปดู เห็นว่าคีรินกำลังให้ชายสามคนตัดต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน ซึ่งเธอจำได้ว่าเป็นต้นที่เขาเรียกว่ากระถินเทพา ตัดทำไมหรือคะพี่คีริน เธอเห็นว่ามันอยู่ข้างบ้านก็ร่มรื่นดี และไม้ที่เขาบอกว่าจะตัดเพื่อนำมาสร้างบ้านก็อยู่ในสวนต่างหาก มันอยู่ใกล้บ้านเกินไป เดี๋ยวลมแรงกิ่งจะหักใส่หลังคาอีก ตัดไม้เอาไปใช้ดีกว่า เพราะเราต้องใช้ไม้ในการปรับปรุงบ้านอีกเยอะ เขาตอบ ขณะหันไปมองชายวัยกลางคนที่กำลังตัดต้นไม้อยู่ โดยมีเชือกโยงดึงต้นไม้ให้ล้มไปคนละฝั่งกับบ้าน คนเลื่อยไม้หนึ่งคน อีกสองคนยืนตะโกนโหวกเวก เพื่อให้คนตัดรู้ว่าจะให้มันล้มไปยังตำแหน่งไหน เธอยืนดูด้วยความตื่นเต้น ลุ้นว่ามันจะล้มทับบ้านไหม แล้วก็ถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อมันล้มคลืนลงไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีหญ้าสูง ตรงตามตำแหน่งที่ต้องการพอดี โห เขาเก่งจังเลยนะคะ บังคับด้วยว่าจะให้มันล้มไปทางไหน พวกเขาตัดไม้จนชำนาญแล้ว พี่ก็เคยตัดนะ ตอนอยู่กับคุณปู่ แต่ไม่ได้ทำมานาน กลัวจะล้มทับบ้านเอา เลยต้องให้พวกเขามาช่วย เดี๋ยวพี่ไปบอกเขาก่อนว่าจะให้ตัดไม้แบบไหน เขาบอก ค่ะ งั้นฤดีไปทำกับข้าวต่อก่อนนะคะ อ้อ วันนี้ฤดีจะเก็บเงาะไปขายที่บ้านน้าเล็กนะคะพี่คีริน เมื่อวานน้าเล็กบอกว่า วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพเยอะ ถ้าเรามีของในสวนให้เอาไปวางขายได้ค่ะ อืม ก็ตามใจเราเถอะ เราไปเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าขนกลับมาไม่ไหว ก็มาบอก เดี๋ยวพี่จะไปช่วยขน เขาพอจะรู้จากนภาธรมาบ้างว่า ตอนนี้เพียงฤดีไม่ค่อยมีเงินมากนัก เงินเก็บที่มีก็เอาไปจ่ายค่าที่ดินหมดแล้ว ไหนยังต้องส่งแม่ส่งน้องอีก คงอยากหารายได้ จึงไม่ขัดขวาง หากเธอจะเอาของในสวนไปขาย เพราะถ้าเก็บไว้ เขาก็คงไม่ได้เอาไปขาย เนื่องจากยังยุ่งๆอยู่กับการปรับปรุงบ้าน ให้อยู่ได้สบายไปก่อน ค่ะ แต่เดี๋ยวฤดีเอารถเข็นไปใช้ได้ไหมคะ หญิงสาวตอบ และหันไปมองรถเข็นที่เขาซื้อมาใช้สำหรับจะขนของ ได้ เอาไปสิ เธอยิ้มดีใจแล้วรีบกลับเข้าไปทำกับข้าว ก่อนจะเอามาตั้งโต๊ะด้านนอกเช่นเคย หญิงสาวออกมา ก็เห็นคนตัดไม้กำลังเลื่อยไม้เป็นท่อนๆ ตามขนาดที่เขาต้องการ พี่คีรินคะ กินข้าวก่อนค่ะ เขาเดินเข้ามากินข้าวหน้าบ้าน โดยปล่อยให้คนงานเลื่อยไม้ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เมื่อกินข้าวอิ่มต่างก็แยกกันไปทำงาน โดยที่เพียงฤดีเอากระสอบใบใหญ่ ซึ่งได้จากการที่คีรินซื้อวัสดุก่อสร้าง และเขาใส่ของมาให้ เอาไปใส่เงาะ ส่วนคีรินก็เดินนำช่างเลื่อยไม้ไปยังต้นกระถินเทพาอีกต้นที่อยู่หลังบ้าน ด้วยเป็นที่ดินแปลงใหญ่ บริเวณบ้านไม่ติดกับใคร จึงเป็นการง่ายที่จะโค่นต้นไม้ใหญ่ให้ล้มไปในทิศทางที่ต้องการได้สะดวก เพียงไม่นาน เพียงฤดีก็เก็บเงาะใส่กระสอบ แล้วลากมากับรถเข็น ท่าทางทุลักทุเลนั้น เขาอดส่ายหน้าอย่างเอ็นดูไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทางเหนื่อยหอบของคนที่ไม่ค่อยได้ทำงานหนักมากนัก ต้องไปสอยเงาะ เก็บเงาะ แล้วก็ต้องขนกลับมาในระยะทางที่ไม่ได้ใกล้เลย ได้กี่กิโลไม่รู้ค่ะ น้าเล็กบอกว่าให้เอาไปชั่งทำกิโลที่หน้าบ้านน้าเล็กได้เลย อันนี้เราเก็บไว้กินเองเนาะ เธอว่าพลางหยิบเงาะช่อใหญ่หลายช่อ วางไว้บนโต๊ะ ก่อนจะใช้แขนปาดเหงื่อบนใบหน้า เราไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะ มอมแมมหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ขับรถไปส่ง เขาว่าแล้วก็หยิบเงาะมากินลูกหนึ่ง เพียงฤดีรีบเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว ก่อนจะออกมาในชุดใหม่ ใส่เสื้อเชิ้ตตัวโคร่งสีฟ้าอ่อน กางเกงยีนสีเข้ม เธอแต่งหน้าอ่อนๆ โทนสีชมพูดูสบายตา รวบผมเรียบร้อย และสวมหมวกแก๊ป ท่าทางกระฉับกระเฉง พร้อมเป็นแม่ค้าอย่างเต็มที่ ไปเถอะ พี่เอาเงาะขึ้นรถให้แล้ว เขาว่าแล้วก็ขับรถไปส่งที่บ้านของเล็กกับนิด เมื่อไปถึงก็เห็นว่าเล็กกับนิดกำลังเตรียมรับลูกค้า เมื่อเห็นเขาจอดรถและบอกว่าเพียงฤดีจะเอาเงาะมาขาย ทั้งสองก็รีบกุลีกุจอ เอาโต๊ะมาวางให้ขายของ ซึ่งมีคุณลุงคุณป้าสี่ห้าคน ก็มาจัดโต๊ะ เอาผลไม้ในสวนมาขายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทุเรียนมังคุดลองกอง ก็แล้วแต่ว่าผลไม้สวนตนมีอะไรสุกบ้างก็เอามาขาย นิดหยิบเงาะไปชิมหนึ่งลูก แล้วบอกว่า หวานดี โลเท่าไหร่เนี่ย ที่บ้านน้ายังไม่สุกเลย เดี๋ยวจะอุดหนุน ชายวัยกลางคนถาม เพียงฤดีหันไปยังคีริน ราวกับจะถามว่าราคาเท่าไหร่ เออ ผมไม่ทราบครับนะนิด ว่าช่วงนี้เขาขายกันโลละเท่าไหร่ ขานี้น่ะคิดจะขายอย่างเดียวเลย ผมก็นึกว่าเขารู้ราคาแล้ว เห็นรีบไปเก็บแต่เช้า ตอบพลางหันมองคนตัวเล็กที่คิดจะขายของแต่ไม่รู้ว่าจะขายสักเท่าไหร่ วันก่อนน้าเห็นที่ตลาดเขาขายกันโลละสี่สิบ สามโลร้อย งั้นขายแบบนี้ไปก่อนดีไหม ถ้ารู้ราคาค่อยว่ากันอีกที นิดถาม ครับ แบบนั้นก็ได้ครับ แต่น้านิดไม่ต้องซื้อหรอกครับ เอาไปกินเลยครับ ที่บ้านผมมีอีกตั้งเยอะ เขารีบหยิบให้อีกฝ่าย ไม่ได้สิ เดี๋ยวน้าประเดิมให้ก่อน สักสามกิโลก็แล้วกัน เอาฤกษ์เอาชัย จะได้เฮงๆ ว่าแล้วนิดก็ล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบเงินมาให้ แม่ค้าสาวยิ้มแป้น รับเงินมาด้วยความดีใจ ก็จะหยิบเงาะออกมากองไว้และทำหน้าเจือน เออ ฤดีไม่มีถุงใส่ค่ะ ลืมว่าต้องซื้อถุงด้วย เธอว่าเพราะมัวแต่ตื่นเต้นว่าจะได้ขายเงาะ ก็เลยรีบไปเก็บมาขายอย่างเดียว ลืมคิดไปว่าต้องเตรียมอะไรในการขายบ้าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้าเล็กเขาซื้อถุงติดบ้านไว้เยอะ เดี๋ยวน้าไปเอาให้สักแพ็ค ว่าแล้วนิดก็เดินเข้าไปหยิบถุงพลาสติกหูหิ้วมาหนึ่งแพ็คส่งให้ พร้อมกับเครื่องชั่ง เพราะรู้ว่าเธอคงไม่ได้เตรียมอะไรมา นี่ถุงกับตาชั่ง น้าเอามาให้เลย เดี๋ยวทำช่อชั่งไว้เลยนะ ลูกค้ามาเยอะแล้วจะทำไม่ทัน เดี๋ยวน้าต้องไปดูหน่อยว่าคนงานเตรียมแพเสร็จหรือยัง นักท่องเที่ยวก็ใกล้จะมาแล้ว นิดว่า คีรินยกมือไหว้พลางว่า ขอบคุณครับน้านิด ยังไงก็ฝากช่วยดูแม่ค้าด้วยนะครับ ท่าทางจะมือใหม่มากๆด้วย พอดีผมให้น้าใหญ่ตัดไม้อยู่ ต้องรีบกลับไปดู ไปเถอะคีริน ไม่ต้องห่วงหรอก เราก็ญาติๆกัน มีอะไรก็ช่วยๆกัน น้าไปดูทางโน้นแป๊บเดียว เดี๋ยวจะมาช่วยดู ส่วนน้าเล็กน่ะเขายุ่งๆเรื่องทำกับข้าวอยู่ สักพักก็คงออกมาละ นิดว่าพลางยกมือรับไหว้คีริน ซึ่งกำลังลากลับ อยู่ได้นะเราน่ะ เขาหันไปถามแม่ค้าสาว ได้ค่ะ พี่คีรินกลับได้เลยค่ะ งั้นนี่เบอร์มือถือพี่ เราจะกลับก็โทรไป เดี๋ยวพี่มารับ เขายื่นนามบัตรที่พกติดตัวไว้ตลอดให้หญิงสาว เพราะไม่อยากเสียเวลาต้องมาบอกเบอร์อยู่อีก ก็จะเดินจ้ำไวๆกลับไปที่รถ คีรินกลับไปถึงบ้านก็เห็นช่างเลื่อยไม้กำลังรอเขาอยู่ พร้อมตั้งเลื่อยวงเดือนขนาดใหญ่ไว้ เนื่องจากเลื่อยไม้เป็นท่อนตามที่เขาบอกเรียบร้อยแล้ว กำลังจะแปรรูปเป็นไม้แผ่น เขาเอาแบบที่คำนวณไว้มาดู และบอกว่าจะให้เลื่อยไม้ขนาดหน้ากว้างที่กี่นิ้วหนากี่นิ้วยาวกี่นิ้วจำนวนกี่แผ่น เพราะนอกจากตรงนี้แล้ว เขายังมีไม้ต้องเลื่อยที่อยู่ในสวนอีกหลายต้น เขาอยู่ดูช่างเลื่อยไม้จนได้กองใหญ่ กระทั่งรู้สึกหิว ถึงรู้ว่าน่าจะเลยเวลาเที่ยงแล้วแน่ๆ จึงเข้าไปในครัว ตั้งใจว่าจะทำอะไรง่ายๆกิน แต่เมื่อเข้าไปถึง ก็เห็นว่าหญิงสาวเตรียมกับข้าวไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว จึงยกออกไปนั่งกินข้างนอก ระหว่างที่กินก็อดยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลาไม่ได้ เพราะจะบ่ายสองโมงแล้ว ไม่รู้ว่าเธอจะได้กินข้าวหรือยัง แล้วเงาะที่ขนไปตั้งเยอะ จะขายได้หรือไม่ ก็จะหยิบสมาร์ทโฟนที่อยู่ข้างตัวขึ้นมาดู เผื่อว่าเธอโทรมา แล้วเขาไม่ได้ยินเสียง แต่ก็ไม่เห็นว่าจะโทรมา จะโทรไปหาก็ไม่มีเบอร์ จึงคิดว่ากินข้าวเสร็จคงต้องขับรถไปดูสักหน่อย คีรินนั่งรับทานอาหารจนเสร็จ ก็จะเก็บทุกอย่างไปไว้ในบ้าน เขาล้างจานคว่ำไว้แล้วเดินไปหยิบกุญแจรถ แต่พอออกมาถึงหน้าบ้าน ก็เห็นเพียงฤดี เดินถือถุงพลาสติกใบหนึ่งมาถึงหน้าบ้านพอดี อ้าว แล้วมายังไง ทำไมไม่โทรบอกให้พี่ไปรับ เขาถาม ก็ฤดีลองเดินเลาะริมลำธารมา ตามที่น้านิดบอกค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว แค่มันรกไปหน่อยเดียวเอง หญิงสาวว่าพลางยิ้มแป้น โธ่ เส้นทางนั้นไม่มีใครใช้ตั้งนานแล้ว มันไม่รกจนหญ้าท่วมหัวแล้วหรอ ทีหลังต้องโทรบอกรู้ไหม พี่จะได้ไปรับ รถเราก็มี ทำไมต้องเดินมา ทางรกแบบนั้นอันตราย เกิดงูกัดขึ้นมาจะทำยังไง อีกฝ่ายบ่นอุบ จนคนที่ยิ้มหน้าบานอยู่ ต้องทำหน้าสำนึกผิด เมื่อเห็นความห่วงใยของคนร่วมบ้าน มันก็ไม่รกถึงขั้นท่วมหัวหรอกค่ะ ก็พอจะมีรอยคนเดินอยู่บ้าง ฤดีเลยเดินเลาะมาเรื่อยๆ น้านิดบอกว่า เดี๋ยวมีเวลาจะถางทางไว้ให้ค่ะ เธอว่า อืม งั้นไว้อีกสองสามวัน เดี๋ยวพี่จะไปตัดหญ้าให้แล้วกัน จะได้เดินสะดวก และเป็นยังไง เงาะน่ะขายได้หรือเปล่า เขาถาม ขายได้สิคะ หมดเกลี้ยงตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ เสียดาย เอาไปแค่สามสิบกว่ากิโล เลยได้เงินมาแค่พันสองร้อยกว่าบาทเองค่ะ เธอยื่นเงินให้เขา เอาใส่บัญชีที่พี่ให้เราไว้แล้วกัน จะได้เก็บไว้เป็นค่ากับข้าว ถ้าเราอยากซื้ออะไรก็เอาไปซื้อได้เลย งั้นคราวหน้า ถ้าฤดีขายได้อีก จะเอาใส่บัญชีไว้ให้นะคะ อืม เขาพยักหน้าก็จะถามว่า ขายหมดตั้งแต่เที่ยง ทำไมกลับมาป่านนี้ แล้วกินข้าวกินปลามาหรือยัง ขายหมดตอนเที่ยงกว่าๆ กำลังจะกลับบ้าน ลูกค้าก็กินข้าวเสร็จพอดี น้านิดกับน้าเล็กเลยชวนกินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ฤดีเลยช่วยล้างจานให้น้าเล็ก นักท่องเที่ยวเป็นร้อยคนเลยค่ะ จานเยอะแยะ ฤดีสงสารน้าเล็กเลยช่วยล้างค่ะ พี่คีรินไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ที่กลับช้า แต่ฤดีทำข้าวเที่ยงไว้ให้พี่คีรินแล้วนะคะ เธอเล่าเสียงอ่อยๆ ด้วยกลัวว่าเขาจะตำหนิที่เธอบกพร่องต่อหน้าที่ เพราะเธอรับปากแล้วว่าจะทำงานบ้านให้เขา แลกกับค่าเช่าบ้าน พี่ไม่ว่าหรอกเรื่องกลับช้า แค่ห่วงว่าเราจะหิว ไม่หิวหรอกค่ะ น้าเล็กเลี้ยงดีมาก มีขนมให้กินเยอะแยะเลยด้วยค่ะ แล้วนี่ค่ะ น้านิดให้แตงไทยมาอีกลูกนึง วันนี้ฤดีจะทำแตงไทยน้ำกะทิให้พี่คีรินกินนะคะ เธอว่าพลางยิ้มสดใส และยกแตงไทยผลย่อมในถุงให้ดู ชายหนุ่มผุดยิ้มละมุนอย่างไม่รู้ตัวก็จะตอบเสียงนุ่มๆ จ้ะ เราจะทำอะไรให้กิน พี่ก็กินได้หมดแหละ แล้วนี่ค่ะ น้าเล็กยังให้ค่าล้างจานกับค่าช่วยต้อนรับนักท่องเที่ยวมาตั้งสามร้อยแน่ วันนี้ฤดีมีรายได้หกร้อยสี่สิบบาทแล้ว รวมกับค่าขายเงาะ ดีๆ ที่นี่หาเงินง่ายจัง หญิงสาวว่าพลางคลี่เงินออกมาดูอย่างภูมิใจ และเก็บใส่กระเป๋ากางเกงอย่างเดิม ก็จะบอกว่า อีกสองวันน้าเล็กบอกว่านักท่องเที่ยวมาเกือบสองร้อยคนเลยค่ะ เดี๋ยวฤดีเก็บผลไม้ไปขายอีกนะคะ อืม เดี๋ยวพี่จะไปช่วยเก็บ เรามาเหนื่อยๆก็ไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ไปดูเขาเลื่อยไม้ก่อน วันนี้พี่ไม่ต้องให้เราช่วยอะไรแล้วล่ะ นอกจากทำอาหารเย็น ค่ะ พี่คีริน เธอตอบพลางก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน คีรินมองตามแล้วอดยิ้มอย่างเอ็นดูไม่ได้ เขาไม่เคยเห็นท่าทางแบบนี้จากนิลาเลย แม้แต่จากนภาธรผู้เป็นน้องสาวก็ไม่เคยเห็น ที่สองสาวจะมีความสุขกับการได้เงินจากการทำงานเพียงไม่กี่ร้อยบาท แล้วยิ้มแก้มปริได้ขนาดนี้ เพียงฤดีเข้าห้องพัก แล้วหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเปิดเครื่อง เพื่อต่อสัญญาณ ไวไฟ ให้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ก่อนจะเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้นมา เพื่อจะเขียนนิยาย ระหว่างรอหน้าจอพร้อมสำหรับทำงาน เธอก็หยิบสมุดบันทึกมาเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายในวันนี้ ก่อนจะแยกเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองออกจากเงินที่ขายได้วันนี้ แล้วใส่ไว้ในซองเล็กๆ เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น เธอจึงรับสาย เมื่อเห็นว่าเป็นสายของนภาธร เป็นยังไงบ้างแก ไม่เปิดเครื่องเลย ฉันโทรหาตั้งหลายรอบแล้ว อ้อ แกก็รู้ว่าฉันไม่อยากรับสายแม่กับพี่ท็อปเลยปิดเครื่องน่ะ ฉันก็รู้ ว่าแต่ตอนเนี้ยพวกเขาเป็นยังไงบ้างล่ะ วันก่อนเผลอรับสายไปทีนึง แม่ก็ยังว่าฉันเห็นแก่ตัวทิ้งครอบครัว จะขอเงินเพิ่มทั้งๆที่ตอนนี้ฉันก็จะไม่มีกินอยู่แล้ว ฉันก็เลยไม่รับสายอีก รอให้ถึงวันที่หนึ่งก่อนค่อยโอน ไม่อย่างนั้นก็คงใช้หมดก่อนสิ้นเดือนอีกแน่ๆ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้อีก กว่าเงินจะออกอีกทีก็วันที่ยี่สิบโน่น พอดีแม็กดันบอกไปว่าฉันเอาเงินไปซื้อที่ดินหมดแล้ว ให้ช่วยประหยัดอย่ามาขอเงินฉันอีก เท่านั้นแหละก็ด่าฉันยกใหญ่ พอรู้ว่าฉันมีเงินไปซื้อที่ดิน แต่ไม่ยอมให้เงินเขา ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเลยว่าฉันก็ทำเพื่อพวกเขาทั้งนั้น หญิงสาวอดไม่ได้ที่จะระบายกับเพื่อน แล้วแกไม่สงสารเขาเหรอ ตอนนี้อาจจะลำบากเพราะแกมากระทันหันมาก นภาธรถาม ฉันสงสารไม่ได้หรอก ถ้าสงสารก็ต้องกลับไปอยู่สภาพเดิม ตอนนี้ฉันปลงแล้วว่าทำดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่รัก มันก็ไม่รักนั่นแหละ ฉันพยายามทำดีกับพวกเขาเพื่อให้เขารัก เขาต้องการอะไรฉันก็ทุ่มเทให้เขา แต่เขาก็ไม่เคยรักฉัน มีแต่เอาจุดอ่อนของฉันมาหากินกับฉัน ฉันไม่รู้ว่าคำว่าครอบครัวสำหรับคนอื่นเป็นยังไง แต่สำหรับฉันมันคือความทุกข์ ฉันเข้าใจแก ถ้าฉันเป็นแก เจอแบบนี้คงเผ่นแนบมาตั้งนานแล้ว แกใจเย็นมากที่แอบทำงานเก็บเงินจนได้เงินก้อนพอจะออกมาตั้งหลักได้ แล้วตอนนี้แกเป็นยังไงบ้างล่ะ เข้ากันได้ดีกับพี่คีรินไหม อืม ก็ดีเลยแหละ พี่คีรินใจดีกับฉันมากๆ เขาเหมือนพี่ชายของฉัน เขาดีกับฉันมากกว่าที่พี่ท็อปดีกับฉันเป็นร้อยเท่าเลย ตอนนี้ฉันก็เลยช่วยทำงานบ้าน แลกกับค่าเช่า แล้วก็เอาของในสวนไปขายให้ พี่คีรินให้ค่าแรงฉันตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แกโชคดีจังที่มีพี่ชายใจดีขนาดนี้ อืม เขาก็เป็นคนแบบนั้นแหละ ใจดีง่ายๆ สบายๆ แล้วแฟนเขากลับมาด้วยหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะ แต่เดี๋ยวเขาคงตามกลับมาละมั้ง ฉันก็ไม่กล้าถามเขาหรอก แค่เขาให้พักอยู่ด้วย ไม่ไล่ออกไปไหนก็ดีถมเทแล้ว ถ้าไปเซ้าซี้เรื่องส่วนตัว เดี๋ยวเขาก็ไล่ฉันออกจากบ้านซะเปล่าๆ เออ แกอยู่สบายฉันก็ดีใจด้วย แล้วบ้านช่องเป็นยังไงบ้างล่ะ ได้ทำอะไรไปบ้าง ตอนนี้ซ่อมหลังคาแล้ว และฉันก็ช่วยทำความสะอาดจนเกลี้ยงหมดจดทุกห้อง วันนี้เพิ่งกลับจากขายเงาะ พี่คีรินเลยให้มาพักผ่อน ส่วนเขาก็ดูช่างเลื่อยไม้ เห็นบอกว่าต้องเลื่อยไม้หลายต้น เพราะปรับปรุงบ้านต้องใช้ไม้เยอะมาก เพียงฤดีว่า ว้าว พี่คีรินลงทุนรีโนเวทบ้านเลยเหรอ ท่าทางต้องงานใหญ่แน่ๆ ไม่น่าเชื่อนะ กลับมาคนเดียว และมีเวลามาอยู่รีโนเวทบ้าน โดยที่คุณว่าที่พี่สะใภ้ฉันไม่ตามมาด้วย แต่ก็ช่างเถอะ ฉันอยากกลับไปดูพี่คีรินรีโนเวทบ้านแล้วสิ ว่าจะหรูขนาดไหน เขาเป็นสถาปนิกฝีมือเยี่ยมเลยนะนั่น ส่งงานออกแบบบ้านประกวดได้รางวัลเยอะแยะไปหมด ฉันจะบอกให้ว่า เขาอาจจะรีโนเวทบ้านให้เป็นวังก็ได้เลยนะ โชคดีของแกแล้วจะได้อยู่บ้านหรูๆ นภาธรกล่าวเสียงตื่นเต้น จริงเหรอยายนภา มิน่าล่ะ เมื่อวานเห็นตื่นตั้งแต่เช้ามืด นั่งวาดวาดเขียนเขียนอะไรไม่รู้ แล้วก็ให้ฉันช่วยจับตลับเมตร วัดพื้นที่โน่นนี่อยู่ตั้งนาน จริงสิ ทางที่ดีแกจับทำสามีได้เลยยิ่งดี พี่ชายฉันโปรไฟล์ดีเลิศ จบปริญญาตรีสองใบ สถาปัตย์ใบหนึ่ง วิศวกรอีกใบหนึ่ง แล้วยังจบปริญญาโทสถาปัตย์อีกใบหนึ่ง ถ้าแกได้เป็นสามีชีวิตรุ่งแน่นอน คนเป็นเพื่อนว่า บ้าแล้ว แกพูดอะไรน่าเกลียด เดี๋ยวแฟนเขาก็ได้มาแหกอกฉันหรอก ฉันรักเขาเหมือนพี่ชายฉันอย่า คิดแล้วก็อยากให้พี่ท็อปใจดีและเก่งแบบนี้บ้างจัง แต่คงยากแหละ เฮ้อ ว่าแต่แกเถอะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้บอกพ่อหรือยัง ว่าขายที่ดินให้ฉันแล้ว ฉันก็เอาเงินไปซื้อกระเป๋ามาแล้ว สวยมากเวอร์ ยังเก็บไว้ในตู้อยู่เลย ส่วนเรื่องพ่อน่ะ เอาไว้ก่อน ฉันยุ่งๆเลยไม่ได้โทรไป แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันขายไปแล้วก็คือขาย มันเอาคืนมาไม่ได้อยู่แล้ว อย่างมากพ่อก็แค่ด่า หนวกหูแค่วันสองวัน แต่ไม่ฆ่าฉันหรอกนะ แล้วฉันจะรีบโดนด่าทำไมแกว่าไหม อือ ก็ตามใจแก ฉันว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปดูสวนฉันสักหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ไปดูเลย เพราะยุ่งๆเรื่องซ่อมบ้านทุกวัน ว่าจะเอาผักไปปลูกไว้ เดือนหน้าเงินออก ฉันกะว่าจะเริ่มทำบ้านเล็กๆ ที่พออยู่ได้คนเดียวอยู่ไปก่อน แกได้เงินเยอะเหรอ ถึงบอกว่าจะทำบ้านน่ะ ก็ไม่เยอะหรอก แค่ห้าหมื่นเอง คิดว่าทำทรงแบบง่ายๆ ไม่ต้องหรูหรา ฉันดูคลิปใน ยูทูบ แล้ว ว่าจะซื้อวัสดุมาแล้วยืมเครื่องมือช่างพี่คีรินไปทำเอง เฮ้ย บ้าแล้ว ยาฤดี แกเนี่ยนะจะทำบ้านเอง ทำไมจะทำไม่ได้ แค่หลังเล็กๆ ฉันเห็นผู้หญิงใน ยูทูบ ตัวเท่าฉันนี่แหละ เขายังทำบ้านเองกลางป่าได้เลย ทำไมฉันจะทำไม่ได้ เฮ้ย นั่นมันคอนเทนต์ เขาจะสร้างเรื่องยังไงก็ได้ แกเชื่อได้ยังไง เขาแค่ทำท่าเหมือนทำเองตอนถ่ายคลิป แต่จ้างคนอื่นมาทำให้ก็ได้ แล้วถ้าฉันไม่ลองทำเอง ฉันจะรู้ไหมล่ะ ว่าทำได้ มันก็ต้องลองก่อนไง เนี่ย ฉันดูในเพจบ้านทองกวาวมา เขาทำบ้านแบบที่ทำคนเดียวได้ ทำง่ายมากด้วย เออ แกจะทำอะไรก็ทำ นภาธรเอ่ยอย่างเสียไม่ได้ ว่าแต่ฉันขอไม้ไผ่ในสวนแกหน่อยได้ไหม จะเอาไปทำค้างผัก เพียงฤดีถาม เอาไปเลย ฉันยกให้ ตัดไปหมดทั้งกอเลยยิ่งดี รกจะตาย โอเค ขอบใจนะ ฉันต้องวางหูแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวให้พี่คีรินอีก คุยกับแกจนฉันไม่ได้เขียนนิยายเลยเนี่ย เพียงฤดีว่า ก่อนจะวางสายจากเพื่อน เลื่อนอ่านนิยายที่เขียนไว้ก่อนหน้า แล้วก็เปิดหน้าจอทิ้งไว้ก่อน ตั้งใจว่าไปทำอาหารเย็นเสร็จ แล้วค่อยมาเขียนต่อ วันนี้ต้องทำของหวานเป็นแตงไทยน้ำกะทิด้วย เธอจึงเดินเข้าไปในสวนมะพร้าว แล้วเดินอุ้มมะพร้าวมาหนึ่งลูก วางไว้หน้าบ้าน แล้วเดินเข้าไปเอามีดอิโต้มาปอก เธอเห็นจากคลิปใน YouTube ว่ามันปอกไม่ยากเท่าไหร่ แต่พอลองของจริงมันปอกยากมาก เธอสับๆเฉาะๆดึงๆอยู่ตั้งนาน แต่ก็ยังปอกไม่ออก กระทั่งคีรินเดินมาเห็นจึงปอกให้ เขาเอามีดเฉาะเพียงไม่กี่ที ก็ดึงเปลือกมะพร้าวออกมาได้ ก็จะใช้สันมีดทุบลูกมะพร้าวให้แตกออกเป็นสองซีก แล้วส่งให้เธอ บอกเสียงดุๆว่า ทีหลังทำอะไรไม่ได้ก็ให้บอก ทำแบบเมื่อกี้น่ะ เกิดพลาดจะบาดมือเอา พรุ่งนี้เก็บมะพร้าวมากองไว้แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะปอกไว้ให้หลายๆลูก เราจะได้เอาไปใช้ได้ง่ายๆ หญิงสาวรับคำก็จะถือมะพร้าวผ่าซีกเข้าไปในครัว แล้วใช้มีดเฉาะเอาแต่เนื้อมะพร้าว ใส่ในเครื่องปั่นผลไม้ เอาน้ำใส่ แล้วปั่นจนละเอียด ก่อนจะเทใส่กะละมัง ใช้มือคั้นน้ำกะทิ รินน้ำกะทิใส่ที่กรองลงในหม้อ จนได้น้ำกะทิข้นๆ เธอจึงได้เริ่มทำแตงไทยน้ำกะทิได้ ทำเสร็จก็ยกมาให้กินเป็นมื้อเย็น แตงไทยน้ำกะทิอร่อยไหมคะ เพียงฤดีเอียงคอถามอีกฝ่าย เมื่อเขารับประทานแตงไทยน้ำกะทิหลังจากอาหารมื้อเย็น อร่อย หอมหวานมันกลมกล่อม แต่พี่ต้องอ้วนแน่ๆ ถ้ากินแบบนี้ทุกเย็น ว่าแต่ถ้าได้กินตอนเที่ยงๆใส่น้ำแข็งเย็นๆ น่าจะสดชื่นดี เขาว่าพลางตักใส่ปากไปพลางอย่างไม่กลัวอ้วน ที่นี่มีมะพร้าวทำกะทิสดได้ ดีจังเลยค่ะ กะทิสดทำอาหารอร่อยกว่ากะทิกล่องมากเลยค่ะ ไว้ฤดีค่อยทำขนมอร่อยๆให้ทานตอนเที่ยงแล้วกันนะคะ ว่าแต่พรุ่งนี้ฤดีต้องทำอะไรบ้างคะ นอกจากทำกับข้าว เก็บของของเราออกจากห้อง เขาตอบเสียงเรียบๆ เก็บของออกจากห้อง จากห้องฤดีเหรอคะ หญิงสาวมีสีหน้าตกใจ ใจหายวาบ ทบทวนว่าเธอทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ถึงได้ไล่ให้เธอออกไป ใช่ จากห้องของเรานั่นแหละ และไปนอนห้องคุณปู่คุณย่าก่อน พี่จะทำห้องให้ใหม่ ห้องนั้นมันเก่าและโทรมมาก เพียงฤดีถอนใจโล่งอก อ้อ ค่ะ ฤดีก็ตกใจ นึกว่าจะถูกไล่ให้ออกไปอยู่ที่อื่นซะอีก หญิงสาวเอามือลูบผมเก้อๆ ไล่เราแล้วใครจะทำกับข้าวให้พี่กิน เราอยากได้ห้องแบบไหนล่ะ ฤดีบอกได้ด้วยเหรอคะ เธอเลิกคิ้วถาม เพราะจะอยู่แค่หนึ่งเดือน หรืออย่างมากก็สองสามเดือน เธอมีสิทธิ์เลือกด้วยหรือว่าจะให้ตกแต่งตามใจของเธอ ก็เราเป็นคนอยู่ห้องนั้น ก็ต้องบอกสิ พี่จะได้ออกแบบได้ถูกใจผู้อยู่ เขาว่าอย่างนั้นก็จะเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงคาดคั้น ให้เธอบอกความต้องการของตัวเอง ฤดีก็แค่อยากได้ห้องแบบธรรมดาธรรมดา ที่มีเตียงนอน มีโต๊ะทำงานไว้เขียนหนังสือ มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆก็พอค่ะ แต่จริงๆแล้ว พี่คีรินไม่ต้องรีบทำให้ฤดีก็ได้นะคะ ฤดีอยู่ชั่วคราวเอง จะสิ้นเปลืองเปล่าๆ เธอว่า ก็แค่นั้นแหละ งั้นเราก็ไปนอนห้องคุณปู่คุณย่าสักอาทิตย์หนึ่งก็แล้วกัน พี่จะทำห้องเราก่อน จะได้อยู่สบาย แล้วค่อยปรับปรุงห้องคุณย่าต่อ พี่จะลงมาอยู่ห้องคุณย่า ส่วนข้างบนพี่จะปรับทำเป็นห้องทำงานและห้องพักแขก เขาวางแผนโดยไม่คิดจะถามสักนิดว่า กล้านอนห้องคุณปู่คุณย่าที่เสียชีวิตไปแล้วไหม เพราะเชื่อว่าคนที่กล้ามาอยู่ในบ้านร้างตามลำพัง ไม่น่าจะกลัวกับเรื่องแค่นี้ ค่ะจบบทที่หกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับฟัง ตอนนี้เรื่องราวระหว่างคีรินและเพียงฤดีก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นแบบไหนต่อไป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ